สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
เกิดอิหยังขึ้นนี่
นี่คือตอนนั้นนี่หลังจากนี้มันเหลืออยู่หกแผ่นนะครับอยากแม่น
อ๋อ แฟนกันมานี่แล้วนี่
ครับสีรอมด้านเหนือไป
พ่อพ่อพ่อ
ผมมันดิพ่อพอดีนะ
กันมันบ่พอ
บ่พ่อก็เอาจังเดียวนำนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ไปไปจอดตั้งบนนี้ผมเนี่ย
รถคอนวอยโซ่โสมนี่มันสิไปจอดพุ่นก็ได้
จอดพวกอะไร
เพราะว่าเพราะว่าคันนี้มันต้อง แล่นอะไรจอ แอล อี ดี เด้ มันสิเอาออกมาข้างนอกบ่ได้ มันมีคันหนึงหน่อย
นั่นแหละพวกนี้จอดกันในตัวจอดไปผมนั่นทั้ง
เออเดี๋ยวบอก
ที่ผมลองไปพวกนี้พาไปเลย เอาเจ๊ได้หกแผ่นมาทีละ
นี่ละที่รอมแบบนี้ละ
ครับสิล้อมพลรถมันออก
พ่อก็ยังเดี๋ยวเพิ่นมาใส่
ให้รถมันออกเบิดหรอกเขาทำมันเบิดว่าแล้วเขาก็ตั้งที่ล้อมไม่เลย
แม่น
โอ้
ตอนนี้มันรอมนั่นไหนว่ารถเขาออกกัน
เราจะฟังรอเจ้าหนีมานี่ออกอยู่นี่แล้ว หกโมงนี่ ปิดเลย
หกโมงก็คือปิดเลย
ปิดเลยปิดผมไปอยู่ไม่ไปตรวจประตูครับตำรวจ
ครับครับ
ตรวจมันเขา
นี่แหละนะครับเดี๋ยวรถ
ปิดเลย
รถมันออกเมื่อกับกี่ไร่นี่ไปปิดแห่งหกโมงปิดแห่งละ
เราจะรอกับปืนลำรอรอลูกมาลำน้ำ
แม่น
แต่ต้องยิงมายังโทรมายังบอกเขาไปเปิดให้เพิ่นมา
พี่เบียร์อยู่ใส่อะ ค่ะพี่น้องค่ะล้อมสังกะสี กำลังเพิ่นกำลังวางแผนกัน รอรถอุ๋งอิงมา ก็สิปลูกลูกแล้วได้บัดนี้ <laughs> ลูกหลายๆน้ำปลูกเอา อหย่างเนาะ มันนอนตั้งแต่จะโมงนี่พ่อ มันหูตื่นไป
บ่หนาเด้อ บ่หนาเด้อ รถสิอันอ้อมสังกะสีและล่ะ ไปจอดพุ่นเด้อล่ะเด้อ
อืม
โอ้บ่หนาเลย
จอดต่อท้ายรถพ่อเด้อบัส
บ่หนาเด้อ
จอด
มาเท่าแค่ตื่นมาพอเท่า
โอ้ อันนี้แหละมึงฝันดีเขาบอกอีผีหลอก นอนหาแม่มันเขาซื้ออ้อมสังกะสีแล้วเขาไปหมดแล้ว มึงเบิ่งคนนั่นน่ะมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งนางเอกพี่
เดี๋ยวมาถ่ายรูปเด้อ
มึงเบิ่งนางเอกพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
นางเอกจัดแล้วเกี่ยวมา
ฮะ
เรื่องอุทัยเทวีจ้า
นี่นางเอกเนี่ยโอ้โหนอน <laughs> ใครยังไม่มาครับใครยังไม่มา อ่า
ค่ะพี่น้องคะ เราหาแกงผู้นั้นแกงผู้นี้อย่าพลาดกันแล้วกัน ขอบคุณนี่บ่มีการให้กำลังใจค่ะมีแต่การซ้ำเติม
จะได้ปลุกครับพี่น้องครับ มาเบิ่งพี่น้องโอ้ยคน
มาเบิ่งพี่น้อง เกือบเกือบข่อยอยู่ไสอีกกิ่งหนึงอะ ถอดเกิบขึ้นรถอีกกิ่งหนึงก็บ่เห็น พี่น้องคะหนูถอดเกิบขึ้นรถ ป๊าดอีแม่เฮากินข้าว
ปาดมาได้กินข้าว คือพากันมาเตเวนแท้
ป๊าด
มาจะใส่แม่ ปาดเจ้าคือมาไก่แท้ โอ้เบิ่งหมอลำพอดี เพื่อบ่ซื้อปิ้งปลาปิ้งหยังมากินแน่น่ะกินตำบักหุ่ง <laughs> ตาแดกดาก
เว้ย
เอา แซ่บด้วยตำบักหุ่งเป็นแซ่บ
แม่เฮามาแต่สว่าง
ถ้านะถ้าถ้าเรากินกิน
ป๊า
มาไก่เติบ
ด
สอดแจ้งบ่เนอกมื้อนี้ แจ้งอยู่เนาะป๊าด
อะ
เนาะ
มันสิเมียได้ซะบ่ว่าซั่นแม่เฮาว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวสิมาปลุกดอกมื้ออื่นเช้านอนโลด <laughs> เออ มี ยายแหลมก็มีขมอดก็มีขมอดมาบ่มื้อนี้
เอ้า
กันตนลม
อ๋อขมอดมามื้ออื่น
แม่มอนว่ามืออื่น
ขมอดมามื้ออื่นเพิ่นมาสมัครนะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นขอไปเก็บของเพิ่นมามื้ออื่นบ่บ่ทันมื้อนี้ อ่ามีมียายแหลม เอากินกินแม่กิน
<laughs>
แซ่บ
แม่เฮามากินเป็นตาแซ่บแท้
ไปเจอปิ้งปลาไหมเรากินแน่
มันสิเป็นขี้กระตือบ่แม่
เอาน้องน้องน้องสาดเต็มแล้วไม่ต้องไปวุ่นวายตรงนั้นอ่ะไม่ต้องไปวุ่นวาย ผัวไปไหนผัวเธอน่ะ
เอาฉันไม่มีผัวอย่ามาถาม
เอาใครชื่อแหลมแหลมน่ะแหลมไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เลิกกันแล้วเหรอ
ผัวฉันชื่อสมบัติ
โอ้ย โอ้จวด
อย่ามาถามมั่วเอออย่ามาถามมั่วๆนะ
นี่แหละเขาเขาหาอยู่หากินซอยกัน จวด พี่น้องครับ
ป๊าด ไปไหมพ่อไปไหมพ่อ
ไหนล่ะ เอามาขอกินซะเธอกินหามา
กิโลแจก
มาขออยาก
เอาข้าเจ้า
เออปอค่อยๆน้ำปอค่อยน้ำ
แน่ล่ะ ตายมาบ้านนะสองคน
เออ
เอออย่าขาคอยท้อหาเด็กดัก
อย่าจือ
อย่าสิ
มีอยู่ไสมาขูกินน้ำกระบง
นี่อันเดียว บอกแล้วที่หลังอย่ามาโฆษณา โฆษณาเขาก็ขอกินตัวเนาะบาดกว่ายังดี
ป๊าด
มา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 
แต่ลูกก็บอกให้ดี
โอ้ขอบคุณได้หลายครับ
เออแต่ลูกก็บ่ได้ปอกให้ปานนี้เด้อว่าซั่น
โอ้
โอ้
โหครับ
เขาก็เห็น
ก็แจกไปเลย
เราก็เห็นก็เราก็เห็น
ครับขอบคุณครับ
ก็เราก็เห็นคนแรกในประเทศไทยนี่แหละค่ะพี่น้อง
ครับครับ
เถียงกิน ก็เราก็เห็นก็เราก็เห็น
ไม่ใช่โจ๊กหรอ
บอสโจบ่นี่ เอารับหน้าที่ไปก่อนบ่ในกับองค์กรเดียวกัน ไปรับหน้าที่ไปก่อนไป
โจยังโจชักกะลิ้นบ่
โจซักกะลินดาวยั่ว
เอาเพิ่นเก็บบัตรหรือเปล่า
ขายบัตรแล้ว ซื้อแล้วบ่ครับ เก็บไปเด้อบัตรน่ะเด้อ
ใช่เออ
แม่
เก่งๆบริษัท
กางเกงนอกกับกางเกงในทำไหน แต่ว่าแต่ว่าดีแล้วบ่เปลือง เสือในแล้วบ่ใส่ ว่ายังบ่
นี่ที่หนึ่ง
อันนี้ก็ขอให้มันกินนึงเนี่ย วันนี้เจอกันแน่นอนครับ
กลับมาประจำวงนะครับ
ประตูนั่นปิดไปวันนี้ใครอยากถูกหวยซื้อไปเลยห้าหนึ่งเจ็ดซื้อไปเลย
โอ้ยตัวแต่เพิ่นซื้อเลยแต่เจ้าของซื้อกับบ่ถืออยู่ นั่น
หาหนึ่ง
มีได้บัตร
หมดแล้วหนึ่งห้า สองหนึ่ง
ชื่อตัวมันมีแหมพอ
เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง
ห้าไม่เหลือค่ะ มีแต่คนหาเจ็ดหนึ่งห้า เหลือสองหนึ่งห้า
เด็กมันคือดังสองเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งอันเลย
มันมันดังมันไหน
โอ้โห เลขเพราะว่า
มากแม่นบ่ค่ะ
หลวงพ่ออย่างอยู่วัด
ขายบัตร
นี่ค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูมุนไปทางนี้ก่อนจ้า โอ้โหแม่ โอ้ยฟูฟ่องมาเชียร์ บรรยากาศจ้ะ เจอกันที่ตามบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ